สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกับครูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะสรุปเรื่องทั้งหมด ในสัปดาห์นี้ที่เราเรียนกันไปเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปให้เด็กๆนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็ครูแอมก็ลงคลิปภาระงานให้หมดแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะสรุปความรู้ ให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เราไปสรุปกันเลย จะมีเราจะเรียนวรรณยุกต์กับการผันอักษรนะคะ อันนี้ครูเอ็มจะสรุปให้นะคะ เพราะว่าลงคลิปไปหมดแล้วนะ มาดูสรุปความรู้เรื่องวรรณยุกต์กันก่อน วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงสูงต่ำของพยางค์หรือคำนะคะ วรรณยุกต์ก็จะประกอบไปด้วยรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ จะมีรูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาเด็กๆดูในรูปในพอยต์ได้เลยนะคะ ข้อสังเกตนะคะ การวางรูปวรรณยุกต์จะวางไว้บนพยัญชนะต้น แต่ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัว จะวางไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2อย่างเช่นคำว่าปล่อยคำว่าเปรี้ยวคำว่าสร้อยนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูในสไลด์นั่นเอง ต่อไปเสียงวรรณยุกต์นะคะ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะหมายถึงเสียงสูงหรือต่ำตามอักษรสามหมู่ มีทั้งหมด5เสียงก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโท เสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวาค่ะ คำทุกคำเนี่ยจะมีเสียงวรรณยุกต์ทั้งหมดเลยนะคะ แม้ว่าจะไม่มีรูปวรรณยุกต์หรือมีวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ตาม เด็กๆต้องจำไว้นะคะ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏอยู่มันก็มีเสียงนะคะ คำบางคำเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์ที่ปรากฏอย่างเช่นคำว่าพี่คำว่าม่าน คำว่าเที่ยว มีรูปวรรณยุกต์เอกแต่มีเสียงวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไปคำว่าร้านคำว่าโน้ตคำว่าโคน มีรูปวรรณยุกต์โทแต่มีเสียงวรรณยุกต์ตรี พ่อครูแอมก็สอนไปแล้วในคาบเมื่อวานนะคะในคาบที่แล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจหมดแล้วนะ ต่อไปความรู้เรื่องการผันอักษรนะคะ เมื่อจะฝึกผันอักษรเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักอักษรสามหมู่ก่อนซึ่งครูแอมก็ได้สอนไปหมดแล้วนะคะอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะคะคือจะแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวเนี่ยออกตามระดับเสียงจะได้ทั้งหมด3หมู่ก็คืออักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำนั่นเองค่ะ สอนไปหมดแล้วนะ ก็จะมีอักษรสูงก็จะได้แก่11ตัวนะคะได้แก่ขอไข่ขอขวดชอชิงถอ ถุงฝอพึ่งผอฝาสอเสือสอฤษีสอสลาและหอหีบนั่นเองนะคะต่อไปอักษรกลางก็จะมีทั้งหมด9ตัวได้แก่กอไก่จอจาน ตอปะตากดอเด็กตอเต่าบอปลาออ่างนั่นเองค่ะ ต่อไปอักษรต่ำก็จะมีทั้งหมด24ตัวนะคะก็คอควายกอขุนกระคังงองูชอช้าง ซอโซ่ชอกระเชยยอผู้หญิงทอนางวันโทตอเต่านอเนนทอทหารทอทงนอหนู พอพานพอปานพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนรอจุฬาแล้วก็หอนกฮูกนั่นเองค่ะถ้าเราจะผันอักษรนะคะ เด็กๆต้องรู้จักอักษรสามหมู่นี้ก่อนถึงเด็กๆจะผันได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าอักษรสูงมีกี่ตัวอักษรกลางมีกี่ตัวอักษรต่ำมีกี่ตัวเนี่ยผันผิดแน่นอน ฉะนั้นหลักการผันอันดับแรกๆเลยเด็กๆต้องจำทั้งเนี่ย สามหมู่เนี่ยให้ถูกก่อนนะคะ การผันคืออะไรก็คือการผันการเปลี่ยนแปลงเสียงพยัญชนะให้สูงต่ำไปตามรูปวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งจะต้องมีความสัมพันธ์ด้วยนะคะมาดูอักษรกลางค่ะ อักษรกลางเนี่ยเราสามารถผันได้ทั้ง5เสียงเลยนะคะเสียงและรูปก็จะตรงกัน ถ้าเป็นอักษรสูงนะคะผันได้3เสียงรูปและเสียงก็จะตรงกัน แต่ถ้าเป็นอักษรต่ำนะคะผันได้3เสียงเหมือนกันรูปและเสียงเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ถ้าเป็นอักษรต่ำผันได้3เสียงรูปและเสียงจะไม่ตรงกันนะคะอักษรกลางผันได้5รูปและเสียงตรงกัน อักษรสูงผันได้3รูปและเสียงก็ตรงกันแต่ถ้าเป็นอักษรต่ำเมื่อไหร่นะคะผันได้3เสียงรูปและเสียงจะไม่ตรงกันค่ะ เด็กๆดูการตัวอย่างการผันตามสไลด์ครูเอ็มได้เลยนะคะว่าครูเอ็มยกตัวอย่างคำว่าอะไรไว้บ้างนะคะ ถึงมาดู ตัวอย่างในตารางนะคะนักเรียนดูนะคะ อักษรกลางทั้งหมดเมื่อกี้ที่ครูเอ็มยกตัวอย่างให้ข้างต้นนะคะอักษรสูงพื้นฐานเสียงของเขาจะเป็นเสียงจัตวานะคะพื้นฐานเสียงคืออะไรพื้นฐานเสียงก็คือ คำที่ไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์นั่นเองนะคะนั่นก็คือพื้นฐานเสียงของคำเหล่านั้นนะคะ เห็นไหมคะเสียงสามัญพื้นฐานเสียงก็จะอยู่ที่เสียงสามัญนะคะอักษรกลางต่อไปอักษรสูงพื้นฐานเสียงจะอยู่ที่เสียงจัตวา อักษรต่ำพื้นฐานเสียงก็อยู่ที่เสียงสามัญเห็นไหมคะอักษรต่ำรูปและเสียงจะไม่ตรงกันทันทีเลย คำที่สำคัญข้อสังเกตนะคะคำที่เป็นพื้นเสียงเนี่ยจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้นะคะเดี๋ยวจะสรุปให้เลยนะ อักษรกลางเนี่ยผันได้ครบทั้ง5เสียงพื้นฐานเสียงเป็นเสียงสามัญรูปและเสียงวรรณยุกต์ก็จะตรงกัน อักษรสูงนะคะผันได้3เสียงพื้นเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงจัตวารูปและเสียงวรรณยุกต์จะตรงกัน ส่วนอักษรต่ำนะคะผันได้3เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญรูปและเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะไม่ตรงกัน นะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะเรื่องนี้มันจะยากนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าเด็กๆจำอักษรสามหมู่ได้เนี่ยเราก็จะผันได้ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นนะคะเราต้องแบ่งก่อนแบ่งอักษรทั้ง44ตัวออกเป็นสามหมู่นี้ให้ถูก นะคะหลักการจำเนี่ยครูเอ็มก็สอนไปหมดแล้วนะ ถ้าเด็กๆสงสัยอะไรนะคะ เด็กๆลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องพลังงานนะคะ ที่เกรม อัดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ พลังงานจะอยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะครูเอ็มก็จะสรุปให้อีกหนึ่งคลิปนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ คลิปต่อไปสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ